ผมขอขอบคุณท่านทั้งหลาย ที่ได้มาร่วมดำเนินการจัดกิจกรรมดีๆ ให้เกิดขึ้น ประจำปีพุทธศักราช 2567 คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 15 มกราคม
ให้การสนับสนุนทุกครั้งนะครับที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะฮะ
ได้เดี๋ยวให้น้อง ครับใจเย็นครับ หนูได้แล้วออก
ไปนะคะเลือกสนามถนนปุ๊บ ครั้งที่เราขับขี่ ผ่านช่องทางต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีนะคะว่าเราเกิดอันตรายตรงไหนที่ ปุ๊บนะคะ
สนามแข่งใหญ่นะ
เหมือนจริงก็เอาขาแตะ
เหมือนที่ต้องขาก่อนเดี๋ยวล้ม
ผมนะครับผู้อำนวยการสำนักงานจังหวัดระยองวันนี้ก็พาทาง ภาคีเครือข่ายของภาคประกันภัยระยองนะครับมาประชาสัมพันธ์เรื่องของการทำประกันภัยในช่วงเทศกาลนะครับก็จะมีตั้งแต่มีผู้
รถที่หน่วยงานเติมก็ให้รถทุกคันก็จะมีเรื่อง CPR และการใช้เครื่องกระตุกหัวใจที่เราจะเป็นออกสอนเกือบจะทุกวันให้กับหน่วยงานก็ในปีใหม่นี้ ทางที่จังหวัดระยองเรามีทั้งหมด14 จุด ดูแล
ไฟดับไหนลองเปิด
เราเปิดด้วยไฟดับไหม
สีแดงดับโอเค
โอเค
ขอบคุณมาก
ตกลงท่านลองทำให้ใช่ไหม
ได้ทีสี่
มากนะครับเช่นพวกถังอากาศ นะครับหรือพวก อุปกรณ์ดับเพลิงแล้ว rescue เป็น airline นะครับกรณีที่เข้าไปในอุโมงค์หรือว่าพื้นที่ ไฟต่างๆนะครับ
ด้วย ข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดระยองพร้อมภาคีเครือข่าย ประชาชนจิตอาสา
โอเคครับปล่อยแถวนะครับรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยปี 2560 นะครับเข้าสู่ 2568 นะครับ ขอบคุณที่เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ
นะครับตำรวจนะครับตำรวจเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายด้านการจราจรเป็นหลักนะครับ โอ้โหหลายขบวนแถวเหลือเกินนะครับวันนี้
ท่านนี่เปลี่ยนรถมาด้วยความพร้อมเลยนะครับ
ด้านหลังเห็นแป๊บๆมีหน่วยสว่างด้วยนะครับโอ้โห
สพห้วยโป่งนะครับ
มีหน่วยสว่างนะครับ
ครับ อันนี้ หน่วยสว่างนะครับ
มาเต็มทุกนะครับ
อันนี้ของ
เสียงนี้มาทีไรเราน่ากลัวทุกทีไม่รู้เป็นไรครับ
ทิศซ้ายทิศขวานะครับ
นะครับ
อันนี้ขนส่งทางบกนะครับ
ขนส่งทางบกนะครับ
ทางหลวง
ทางหลวงนะครับ เป็นทางหลวงนะครับทางหลวงชนบทจังหวัดระยองวันนี้ก็มาร่วมนะครับในการปล่อยแถวด้วยในวันนี้นะครับ ระยองนะครับวันนี้
มีการขอนะที่ทุกที่อยู่นะครับ
ที่ความรวดเร็วครับ มีอุบัติเหตุที่ไหนนะครับ
น้องๆนะครับใส่หมวกทุกคนนะนะครับ ถ้าเป็นขายเนี่ยนะครับขับขี่ปลอดภัยใส่หมวก100%นะครับ
ครับผม เดี๋ยวว่าทำไมมีหมวกใส่ต่อไปครับแต่ละคันครับโอ้โหนะครับ
หมวกเขาด้านยะที่ว่าให้เลย
นะครับโอเคนะครับกิจกรรม